เปิดแล้วข้าวขาหมูซ้อโบเยาวราชสาขาหนองสมบูรณ์นครสวรรค์ ระหว่างประตู 11 ถึง 12 ลิ้มชิมรสขาหมูรสเด็ดเนื้อนุ่มละมุนหนังละลายในปากชุ่มฉ่ำน้ำพะโล้ราดน้ำจิ้ม พริกดองแสนกลมกล่อมรสชาติถูกใจจานใหญ่ คุ้มค่าอิ่มจนจุก
ผู้ว่านครสวรรค์ ดันละมุดสี่แควขึ้นเป็นผลไม้อัตลักษณ์ เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2568 นางสาวชุติพรเสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ได้นำคณะลงพื้นที่สวนละมุดสี่แควบางมะฟอ อำเภอโกรกพระ ซึ่งเป็นสวนละมุดเก่าแก่อายุกว่า 100 ปี ของอาจารย์มนัสแว่นแก้ว เพื่อจัดกิจกรรมผู้ว่าชุติพรพาชมสวน กิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อผลักดันและประชาสัมพันธ์ละมุดสี่แควให้เป็นผลไม้อัตลักษณ์ของจังหวัด ละมุดที่นี่มีจุดเด่นคือ รสชาติหวาน กรอบ และปลูกในพื้นที่ที่ได้รับตะกอนแร่ธาตุจากการถูกน้ำท่วมซ้ำซากทำให้มีความพิเศษ มีการจัดฐานเรียนรู้เกี่ยวกับการเก็บเกี่ยว การคัดขนาด และการทำละมุดนมสดปั่น ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชนอื่น ๆ ในพื้นที่ เช่น เห็ดนางฟ้า และผลิตภัณฑ์จักสาน ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อซื้อละมุดและผลิตภัณฑ์ชุมชน ได้ที่อาจารย์มนัสแว่นแก้ว โทร 085 601 7318